ช่วงเพื่อนก๊วนชวนรักสุขภาพ ตอน อาการและการตรวจวินิจฉัยโรคข้อศอกนักกอล์ฟ
คุณหมอคะแล้วเราจะทราบได้ไงคะว่าอาการของการเจ็บข้อศอกเนี้ยค่ะเป็นอาการของโรคข้อศอกนักกอล์ฟอะค่ะ
คนไข้กลุ่มนี้นะครับจะมีอาการเจ็บที่ข้อศอกเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นมากขึ้นเมื่อมีการยกของหรือบิดข้อมือ แล้วก็สังเกตได้ว่าถ้ากรณีถ้าเหยียดข้อศอกนะครับ แล้วกระดกข้อมือสะบัดขึ้นลงเนี่ยจะมีอาการเจ็บข้อศอกนะครับ ซึ่งมีได้สองลักษณะนะครับ ถ้าเจ็บทางด้านปุ่มข้อศอกด้านนอกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพบในนักกอล์ฟที่วงสวิงไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าข้อศอกด้านในเนี่ยนะซึ่งจะพบในนักกอล์ฟที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวงสวิงแต่ต้องการตีให้ไกลก็จะมีการเกร็งมาก
อ๋อ
ซึ่งของคุณโจ้เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่วงสวิงดีแล้ว แต่ต้องการตีให้ไกล
แล้วอาการเจ็บข้อศอกของผมอย่างเงี้ยครับมันจะรุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดไหมครับ
ก็คือการรักษาโรคเอ็นอักเสบเนี่ยนะครับก็ต้องรักษาโดยใช้ทีมแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งเนื่องจากการเอ็กซเรย์เนี่ยนะครับก็จะสังเกตว่ามีเห็นแต่กระดูกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องเราต้องการตรวจวินิจฉัยแยกโรคที่รายละเอียดมากขึ้น
อืม
แล้วก็ตรวจด้วยตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ซึ่งจะใช้เวลาตรวจประมาณ
ค่ะ
สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับ
เฮ้ยเออพี่
หืม
ไม่รู้ว่าโจ้เขาจะเป็นยังไงมั่ง
อืมอยากรู้ก็โทรไปหาดิ
อืมไม่เอาอะเดี๋ยวเขาคิดว่าเราเป็นห่วงพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าที่โรงพยาบาลน่ะมีคุณหมอที่รักษาโรคเฉพาะทางแล้วก็เขาเชี่ยวชาญด้วย
อืม
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยไม่ต้องห่วงเลยสบายใจได้
เออเดี๋ยวค่อยโทรก็ได้นะถ้างั้น เฮ้ยเออแล้วโทรศัพท์พี่มีตังค์อ่ะ
ใช่ ไม่มีโทรออกไม่ได้เพิ่งโดนตัดไป
โอ้ จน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 
เฮ้อ ไม่ต้องเป็นห่วงมากหรอกครับ ยังไงก็ถึงมือคุณหมอแล้ว สัปดาห์หน้าไปถึงบางอ้อกับการรักษาโรคข้อศอกนักกอล์ฟกันนะครับ